เอาละครับพี่รับกลับเข้าสู่ Town to City ใน part ที่สองครับผม ไม่ได้เล่นนานหลายวันเกมนี้เราเล่นถึงไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันในวันที่หกคุณผู้ชมฮะของการสร้างชุมชนแห่งนี้นะครับ มี quest สร้าง Mayor House แล้วก็แต้มวิจัยเราเป็นไงอะมีสองร้อยแต้มคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกตัวของ Warehouse มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการวางผังเมืองกันใหม่ คือผมอยากรื้อเมืองแล้วก็สร้างใหม่เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆรื้อกันไปแล้วกันครับ ขอดูก่อนว่ามีใครเข้าเมืองมานะครับ เป็นครอบครัวสองครอบครัวก็ไม่ได้มีความต้องการอะไรพิเศษคุณผู้ชมฮะ ผมจะขยายโซนเมืองใหม่ออกมาแล้วกันนะ คืออย่างที่ว่าไปครับ ตรงนี้ผมจะรื้อแล้วก็เดี๋ยวจะจัดใหม่ ตอนนี้เราไปเล่นโซนใหม่ก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านขึ้นมาโซนนี้คุณผู้ชมฮะ นี่เลยนะครับ เป็นชุมชนที่อยู่ตรงที่ราบสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีแอ่งน้ำตรงนี้น่าจะน่ารักดี โอเค อันดับแรกเราจะปูถนนก่อนเลยคุณผู้ชมฮะ ขนาดของเส้นทางมันจะใหญ่นิดนึงฮะ มันจะเป็นเส้นทางหลักหนึ่งเส้น และเดี๋ยวเราค่อยใช้ถนนเส้นเล็กๆเนี่ยตัดไปตามซอกซอยต่างๆ คอนเซปต์ของการสร้างมันจะคล้ายๆกับเกม City Skyline นะคุณผู้ชม ผมจะพยายามทำให้เหมือนครับ <laughs> ปาดตรงนี้มาอีกเส้นหนึ่งแม่ผมชอบถนนที่มันโค้งไปโค้งมาแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมมันน่ารักมากเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสวนสาธารณะหรือสวนอะไรสักหนึ่งจุด เออนะครับ เป็นลานกิจกรรมอะไรแบบนี้ เอาว่าเริ่มมีคอนเซปต์ในหัวใจ เอาล่ะคุณผู้ชมเราเราเล่นแค่นี้นะ เล่นแค่นี้เลยนะ เล่นแค่ด้านบนนะครับ ด้านล่างเราปล่อยไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวเราค่อยจัดการอีกทีหนึ่งทีนี้เอ่อเราก็ต้องใช้ถนนที่มันเส้นเล็กลงนะครับ เพื่อทำเป็นซอกซอยต่างๆ วิวตรงนี้น่าจะดีมากเลยว่ะ เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ออกจากบ้านมาเจอวิวหน้าผา ว้าว โคตรสวย โคตรเอาว่ะ จินตนาการล้ำเลิศสุดๆนะครับ ปาดมาตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งชุมชนกว้างๆคุณผู้ชมฮะ แล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่มให้เขาต้องการกี่หลังนะ สองหลัง โอเคหนึ่งและสองเอาล่ะ สร้างกันได้เลย โซนตรงนี้อาจจะต้องมีพื้นที่สำหรับตลาดไหมคุณผู้ชม เป็นตลาดตรงเนินตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างอาจจะมีอีกสักหนึ่งชุมชน เออว่ะ ผมว่าก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำอย่างไรถึงจะสวย ปาดแปรดมาทางนี้คุณผู้ชมฮะ นี่คือพื้นที่ตลาดของเรา คลิกซ้ายเพื่อหมุนแบบฟรีลี่ โอเค ตรงนี้หนึ่งแผงคุณผู้ชมฮะ แผงขายไก่ อันนี้แผงขายชีส น่าจะต้องให้เวลาเดินว่ะเนอะ เราจะได้กะระยะได้ถูกต้องคุณผู้ชมฮะ แผงขายปลา โอ้โห ดีเลยนะครับ ตรงนี้มีแหล่งน้ำพอดี แล้วก็แผงขายผลไม้คุณผู้ชมฮะ สร้างได้ไหมวะ เบียดเบียดนิดนึงนะครับ แต่ก็พอไหว โอเค เราต้องการคนงานนะครับ แล้วก็อาจจะต้องการ warehouse ด้วย ซึ่ง warehouse อยู่นี่ครับ โอ้ warehouse ขนาดใหญ่คุณผู้ชมฮะ ราคา สองร้อย นะครับ เรามีเงิน เก้าร้อย ก็สร้างได้พอดิบพอดี เอาวะ warehouse อยู่ฝั่งนี้แล้วกันคุณผู้ชมนะครับ เอียงๆมาในเมืองนิดหน่อย ร้านพวกนี้ใส่คนงานแค่คนเดียวก็เพียงพอละ เอาละชาวเมือง เข้าบ้าน บับ บับ สวยงาม เรายังมีแผงขายผักอีกแผงหนึ่งใช่ป่ะ ที่ยังไม่ได้ไม่ได้สร้าง งั้นก็ทำไงดีวะ ตีโป่งใช่ไหม ตีโป่งพื้นตรงนี้ออกไปดีกว่าคุณผู้ชมฮะ บางทีอะไรที่มันอยู่นอกเหนือจากแผนที่วางไว้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ น่ารักเลย อันนี้คือบ้านของนายกเทศมนตรีคุณผู้ชม ผมจะสร้างไว้ฝั่งแถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับ ให้อยู่ตรงบริเวณหน้าผาแถวนี้ไป สวยแน่นอน ถ้าเรียงบ้านแบบนี้มันจะดูสวยขึ้นไหมคุณผู้ชม ผมว่ามันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะครับเนี่ย ทำไปทำมา ทำไมถนนคนเดินมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะทุกคน ตามตอกซอกซอยเนี่ย พอได้อยู่นะครับ ใช้แปลงขนาดสอง เราก็จะได้ถนนน่ารักน่ารักแบบนี้ ตรงนี้ก็ทำเป็นโซนสวนสาธารณะอะไรไปครับทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดีขึ้นเมื่อมีต้นไม้นะครับ คำนี้ไม่เกินจริงคุณผู้ชม ไม่ว่าเกมไหนๆผมบอกเลย ใช้ได้หมด แล้วก็วางๆไปครับเนี่ยต้นไม้พุ่มเล็กพุ่มใหญ่คุณผู้ชมฮะ เออเดี๋ยวเราใส่เสาไฟก่อนดีกว่าไหม street light ครับ หนึ่งดวงตรงนี้หนึ่งดวงตรงนี้โอ้โห เนี่ย ทำแค่เนี้ย แล้วก็ฟินรู้จะฟินยังไงแล้ว บ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำ นะครับชาวเมืองจะได้มาตักมาดื่มกิน ตรงนี้นี่แหละ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นงานตกแต่งคุณผู้ชมฮะ ผมก็ใช้ต้นไม้พุ่มไม้แล้วก็ดอกไม้วางสลับสลับกันไป เกมนี้อาจจะมีช่วง time-lapse เยอะหน่อยนะคุณผู้ชม แล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะมันเป็นการตกแต่งนะครับก็ วางๆไป ใช่ <laughs> แต้มวิจัยเต็มว่ะ อัปเกรดบ้านชั้นที่สอง กด U เป็น shortcut คุณผู้ชม อัปเกรดได้นะครับ หลังหนึ่งสองร้อยห้าสิบเหรียญเหรอ ว้าวดูดีขึ้นนะเนี่ย อย่าลืมเอาไฟมาติดหน้าบ้านด้วยนะครับ ติดให้ทุกหลังเลย Research Center ย้ายมาไว้ตรงนี้ แล้วก็มีประชากรที่อยากได้บ้านสว่างๆเพิ่มเข้ามาคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรา สร้างสักแถวๆนี้แล้วกันเนอะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บคุณผู้ชม แถวนี้ผมย้ายบ้านไปหมดแล้วนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้แทน เป็นไง ดูน่ารักไหม เออ นะครับ พอจัดดีๆก็ดูสวยดีนะเนี่ย เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวรื้อตรงนี้แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม ปรับ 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 บ้านสามหลังตรงนี้อยู่นอกระยะของร้านค้าใช่ไหม เดี๋ยวเรา copy ร้านค้าเพิ่มเติมให้กันละกันคุณผู้ชมฮะ นะครับทำเป็นโซนตลาดน้อยๆอยู่บริเวณนี้ ทุกร้านเลยคุณผู้ชม copy ไป warehouse เล็กๆอีกหนึ่งที่ โอเค ส่วนโซนบ้านที่ต้องการแสงไฟ เดี๋ยวตัดถนนได้อีกเส้นหนึ่ง ถนนตรงนี้ โอ้นี่ไง ตรงนี้มันอ้อมมาชนกันได้นี่หว่า ของตกแต่งเรายังมีไม่เยอะนะ ตอนนี้มีอะไรก็ตกแต่งเท่าที่มีไปก่อนครับ ก็คือมีต้นไม้ดอกไม้ม้านั่งแล้วก็เสาไฟคุณผู้ชม มีอยู่ไม่กี่อย่าง วางๆไว้ครับ บ้านโซนนี้ต้องการแสงสว่างเยอะนะครับ ผมก็จะใส่เสาไฟให้เขาเยอะหน่อย เราเอาดอกไม้ไปแปะตามหน้าตรงหน้าต่างได้นี่หว่าเนอะ เออ ไปแปะให้หมดทุกหลังเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะ แนวต้นไม้ริมหน้าผานี่น่าจะสวยไหมคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะสวยดีนะครับ แล้วก็เติมแนวด้วยต้นไม้ต้นเล็กๆครับผม โอ้โห สวยแน่นอน อาจจะเปลืองเงินนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะ ใส่ใส่ไป ปลดล็อกของเล่นเพิ่มคุณผู้ชมอีกสองอย่าง โรงเชือดก็ปลดล็อกมาเลยก็ได้มั้ง ร้านขายเสื้อผ้าคุณผู้ชมสร้างไว้ใกล้ๆกับ warehouse ตรงนี้แล้วกันเนอะ อ่ะ วางไป แล้วก็โรงงานทำรองเท้าครับ ต้นไม้ต้นนี้ต้องกระเถิบแล้ววะ ได้เลยสวยเลย เหลือเงินเท่าไหร่อ่ะ เราเหลือเงินสองร้อยห้าสิบคุณผู้ชม สร้างโรงเชือดได้ป่าวะ โรงเชือดราคาสองร้อยนะครับ โอ้โห อาคารใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทิ่ม ให้อยู่ตรงนี้ไหม เนี่ยฝั่งเนี้ย นะครับ อยู่แถวๆโซนกลางเมืองของเรา ระยะมันครอบคลุมไปเนี่ย ระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับ ไปได้ทั่วทั้งเมือง ตกแต่งต่อไปคุณผู้ชม รอแต้มวิจัยครับ <laughs> ทำวนไปเฮ้ยอันนี้มันจุ่มเข้าไปในนี่เลยเหรอในภูเขา โอเคเดี๋ยวเราใช้ต้นไม้นะครับปกปิดงานเผาไว้คุณผู้ชมฮะ ใส่ต้นใหญ่ได้ป่าวะ ได้อยู่ครับ จัดไป ใช้ได้ใช้ได้มองมันผ่านไม่มีใครเห็น ครอบครัวนี้ต้องการอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำแฮะ แล้วก็มีสองหลังนะครับที่อยู่ได้ เอาหลังนี้ไปแล้วกันครับบวกยี่สิบ อันนี้อยู่บ้านสว่างสว่างเนอะ สว่างสว่างเยอะสุดก็นี่ครับยี่สิบตรงนี้ จัดไป อันนี้หลังไหนก็ได้ ครอบครัวนี้อยากอยู่ใกล้กับร้านค้าได้หมดแต่บอกเลย จะว่าไปมันเซ็ตเสื้อผ้าของคนในเมืองยังไงนะ ตรงนี้ป่ะ อ๋อเลือกสีได้ครับผม เอาเป็นสีเหลืองไหมน่าจะสวยดีครับ quest ใหม่เขาให้เราปลูกต้นสนคุณผู้ชม ใช่ป่าวะเนี่ย โอ้ปลูกเป็นแนวได้เลย ให้เราปลูกสิบต้นครับผม ผมก็จะปลูกเป็นแนวตรง รางรถไฟตรงนี้ไปนะครับ ทำเป็นคล้ายๆกับกำแพงธรรมชาติครับ ของเอ่อเมืองเราเนอะ กันเสียงกันฝุ่นอะไรพวกนี้ เอาว่าใช้ได้ใช้ได้สวยดี อันนี้เป็นพุ่มไม้ที่มีดอกคุณผู้ชม เฮ้ยสวยกว่าเดิมอีกครับตอนแรกมันจะเป็นแค่สีเขียวธรรมดาใช่ป่ะ อันนี้มีแบบว่าสีสันสดใสแซมเข้ามา เอาว่า colorful มากมาย เมืองเมืองนี้ ความสุขของชาวเมืองตอนนี้คือแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าทุกคนต่างมีความสุขที่ได้อยู่เมืองของเรา เรามีเงินเท่าไหร่วะ พันห้าร้อย เหรอ อัปเกรดบ้านขึ้นสักหน่อยก็แล้วกันฮะ ขยายที่อยู่อาศัยไป เราต้องมีคน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเนอะ ถึงจะปลดล็อกของเล่นใหม่ได้คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองสร้างสวนสาธารณะดูก็แล้วกันนะครับ ไอตัวน้ำพุนี่ใช้แต้ม สี่ร้อย เลยเหรอ เดี๋ยวนะ มันเพิ่มคนงานที่สถาบันวิจัยได้ป่าวะ เพิ่มได้คุณผู้ชม โอ้โห ได้แต้มรัวๆครับ อาวิจัยเลย ให้เร็วให้ไว มีคนมาอีกไหม นะครับ คนก็มารัวๆนะครับ เมืองของเรา ครอบครัวนี้อยากอยู่ใกล้กับร้านค้า ใกล้สุดคือตรงนี้เหรอ โห ใกล้นี่คือแบบต้องติดเลยใช่ไหม ร้านนี้ขยับซะหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม เออ ไหนๆมันก็มีแค่สามร้านนะครับ ขยับมาหน้าตาแบบนี้ โอเค ก็สวยอยู่นะ เมืองของเราอ่ะทุกคน นี่แค่ฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเต็มพื้นที่แล้วก็ ต้องดูดีแน่ๆเลยอ่ะ โอเค แต้มถึงสี่ร้อยแล้วครับ ปลดล็อกตัวน้ำพุมา ทีนี้ผมจะเอามาตั้งไว้ตรงกลางนั่นแหละคุณผู้ชม มันตั้งได้ป่าวะ มันอันใหญ่ไหมเนี่ย ก็พอได้นะ เอาไว้ตรงกลางเลยแล้วกันคุณผู้ชมฮะ แล้วรอบๆผมก็จะใส่ที่นั่งลงไปครับ ทำให้ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ให้ชาวเมืองมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้ ใช้แนวต้นไม้มาทำเป็น รั้วเล็กๆไหม ดูดีไหมวะ อุ้ยมีเด็กมานั่งด้วย อุ้ยปีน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  เจ้าหนูระวังนะ เฮ้ยมันละเอียดขนาดไหนเลยเนี่ยทุกคน เด็กน้อย โอ้โหดูดิ ขาไม่ถึงต้องค่อยๆแบบถัดตัวเองลงมาครับ เอาว่า คุณน้าคนนี้เหมือนอารมณ์เสียเลย เดินแบบจ้ำอ้าว <laughs> ไม่น่ารักดีว่ะ รายละเอียดดีจัง มาล่ะทุกคน นั่งกันให้ดีนะครับ ผมกำลังตกแต่ง เพิ่มความสวยงามให้สวนตรงนี้ มันมีร้านตัดแว่นด้วยนี่หว่านะ ปลดล็อกมาคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบ แต้มครับ สร้างไว้แถวๆสถานีรถไฟตรงนี้เลยก็แล้วกันเนาะ เงินเยอะแยะครับ บ้านเบิร์นนี่ก็อัปเกรดให้หมด ร้านตัดแว่นนี่ demand เยอะนะคุณผู้ชม สงสัยต้องสร้างอีกสาขาแล้วว่ะ ไว้ริมนี้เลยคุณผู้ชมฮะ นี่ ดักให้หมดนะครับ ไม่ว่าเมืองจะขยายตัวไปทางไหน สร้างเข้าไป และแล้วเมืองของเราก็ได้ขยายตัวไปอีกหนึ่งขั้นคุณผู้ชม แต่อันนี้มัน cutscene เดิมเปล่าวะ จำไม่ได้เว้ย เอาว่าสถานีรถไฟเราใหญ่ขึ้นใช่ไหม มาไหนดูซิ มีของเล่นอะไรเพิ่มเติม โอ้โห มีพวกอาคารเพื่อความบันเทิงเต็มเลยคุณผู้ชมฮะ เยี่ยมเยี่ยมนะครับ มีร้านอาหารเพิ่ม town hall นะครับ สามารถอัปเกรดถนนได้ แล้วเราก็สามารถทุบก้อนหินได้ด้วยเหรอ ดีจัง New Research Equipment จัดไปก่อนเลยอันนี้คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้แต้ม Research เรา cap ที่ หนึ่งพัน ครับผม เอาว่าสบายๆเลย มี Plaza Decoration ใหม่ด้วยครับ เยี่ยม มีร้านตัดผมคุณผู้ชม เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันใน part ถัดไปแล้วกันครับ แต่ part ถัดไปจะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ผมต้องไปธุระต่างจังหวัดอีกแล้วครับ คลิปใหม่น่าจะมาประมาณช่วงช่วงอาทิตย์หน้าครับ ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะในช่วงนั้นแหละคุณผู้ชมฮะ ก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเกมนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับ ทุกการไลค์หรือการคอมเมนต์เนี่ยจะช่วยเป็นช่องเราขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ